สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่านะครับกับมังกรหยกตอนที่ 15แล้วนะครับซึ่งผมก็จั่วตรงหน้าไว้แล้วว่าตอนนี้จะเป็นตอนจบของเราและมหากาพย์อันยิ่งใหญ่ตอนที่แล้วครับก๊วยเจ๋งเนี่ยได้กลับมาสู่กองทัพของเจงกิสข่านอีกครั้งเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปตีไต้กิมในระหว่างนั้นเนี่ยเจงกิสข่านได้มอบถุงผ้าใช่ไหมให้กับแม่ทัพทุกคนว่าเป็นคำสั่งลับให้เปิดเมื่อตีไต้กิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับห้ามเปิดก่อนเด็ดขาดก๊วยเจ๋งเนี่ยเป็นแม่ทัพคนหนึ่งก็ได้ไอ้ถุงผ้านี้ด้วยครับแล้วก็กลับไปหาแม่เล่าให้แม่ฟังว่าเจงกิสข่านมีความคิดแบบนี้เนี่ยแม่ว่ายังไงตัวนางหลีเพ้งแม่ของก๊วยเจ๋งเนี่ยก็เมื่อเห็นว่าเจงกิสข่านกำลังจะเคลื่อนทัพเนี่ยไปทางตะวันออกใช่ไหมคือใกล้ๆที่จะลงมาทางใต้ได้เนี่ยจากบ้านมาเนี่ยร่วม20ปีนะครับก็เลยอยากจะกลับบ้านคิดว่าจะไปขอท่านข่านกลับนะครับแต่ก็เอะใจขึ้นมาว่า คำสั่งก็แปลกประหลาดนะขอแกะดูหน่อยก็จะว่าแกะไม่ได้มันเป็นถุงผ้าเนี่ยแล้วก็ลงคลั่งไว้เนี่ยประทับคลั่งไว้เนี่ยใครแกะไว้นะนางดีเพ้งบอกว่าเฮ้ยนี่แม่นะแม่เป็นชาวหลิมอันนะ มีฝีมือในการเย็บปักถักร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่จะไม่แกะข้างหน้าไอ้ตรงคลั่งนี่หรอกแม่จะเลาะขอบของไอ้ถุงผ้านี้ออกแล้วเดี๋ยวเย็บคืนให้เมื่อแกะถุงผ้าได้เนี่ยเนื้อความในจดหมายครับทำให้ก๊วยเจ๋งกับนางหลีเพ้งนี่แบบเหงื่อตกกันเลยครับคำสั่งในคำสั่งลับเนี่ยมันบอกว่าเมื่อตีไต้กิมเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้หันหัวทัพเนี่ยลงมาตีซ้องต่อทันทีครับถ้าก๊วยเจ๋งร่วมมือก็แต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพใหญ่ถ้าไม่ร่วมมือหรือมีท่าทีผิดปกติตีตัวออกห่างให้จับก๊วยเจ๋งประหารชีวิตเลยครับทีนี้เนี่ยก๊วยเจ๋งกับแม่เนี่ยพออ่านคำสั่งลับนี้แล้วเนี่ยตกใจมากครับรีบเย็บถุงคืนเลยครับแล้วปรึกษาว่าอย่างนี้ไม่ได้นะถึงแม้ว่าเนี่ยเจงกิสข่านจะมีบุญคุณมากมายขนาดไหนเนี่ย แต่มาตุภูมิเนี่ยมันต้องมาก่อนแล้วก๊วยเจ๋งเนี่ยก็ตัดสินใจเหมือนกันครับว่ายังไงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะยกทัพของเจงกิสข่านเนี่ยไปตีใต้ซองได้เป็นไปไม่ได้ก๊วยเจ๋งกับแม่ครับเก็บข้าวเก็บของเลยครับเตรียมตัวที่จะหนีออกไปแอบหนีไปตอนกลางคืนปรากฏว่าตอนที่ก๊วยเจ๋งกับแม่เนี่ยพ้นกองทหารได้ไม่ไกลเลยครับก็ถูกพวกทหารเนี่ยตามจับกลับมาครับท่านข่านโกรธมากเจงกิสข่านโกรธเรียกก๊วยเจ๋งเข้าไปในกระโจมครับบอกแล้วว่าอย่าแกะคำสั่งลับไปแกะทำไมฝ่าฝืนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องถูกลงโทษและทำไมล่ะขุนนางใต้ซองเนี่ยต้าซองเนี่ยทำให้พ่อเจ้าตายเนี่ย ฮ่องเต้ก็ไม่เอาไหนเนี่ยจะไปจงรักภักดีทำไมแล้วเจ้าก็เติบโตมาในเนี่ยเติบโตมากับเผ่ามองโกลเนี่ยทำไมไม่ยึดว่าเป็นบ้านเกิดเจ้าก็เกิดที่นี่ด้วยซ้ำอย่างที่พูดโน้มน้าวก๊วยเจ๋งต่างๆนานานะครับเพราะว่าก็เสียดายก๊วยเจ๋งไงนึกออกไหมก๊วยเจ๋งก็เป็นคนเก่งนะแล้วก็เป็นคนที่สัตย์ซื่อก็อยากได้จริงนางหลีเพ้งขอกับท่านข่านครับว่าเดี๋ยวขอคุยกับลูกแล้วกันก๊วยเจ๋งเนี่ยยังเด็กไม่รู้ภาษาหรอกว่ามาเป็นอย่างก็เลยลากก๊วยเจ๋งไปคุยอยู่มุมหนึ่งของกระโจมครับแล้วก็พยายามบอกก๊วยเจ๋งว่าเราเนี่ยเป็นชาวซองฮ่องเต้ไม่ดีก็ช่างมันขุนนางไม่ดีก็ช่างมันแต่เราเนี่ยทำอะไรเนี่ยต้องไม่ผิดกับตัวเองประมาณแบบเงยหน้าไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดินแล้วก็ยังไงเนี่ยให้ยึดมั่นในคุณความดีไว้พูดจบครับหยิบมีดมาแทงตัวเองตายครับตรงนั้นเลยครับก๊วยเจ๋งนี่ ช็อกมากว่าทำไมแม่ตัดสินใจทำอย่างนั้นนะฮะเสียใจแล้วก็รู้สึกโกรธและกดดันมากๆครับ อาละวาดครับ อุ้มศพแม่เนี่ยฝากองทหารออกมาข้างนอกหนีออกมาได้ไกลระยะหนึ่งครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็โดนกองกำลังทหารที่ตามมาล้อมจับไว้ครับผู้นำทหารที่มาล้อมจับก๊วยเจ๋งคราวนี้เป็นอาจารย์ที่เคารพรักครับจอมขมังคนูเจอเปครับก๊วยเจ๋งเสียใจแล้วก็มีความผูกพันมากทำตัวไม่ถูกนะว่าจะสู้จะยอมรับจะอะไรอ่ะเพราะว่ายังอุ้มแม่อยู่เลยอ่ะแล้วก็เสียใจมากเจอเปบอกว่าอุ้มแม่ต่อไปเนี่ยหนีไปไหนแม่ไม่ไกลหรอกฝากแม่ไว้ที่นี่ดีกว่าเดี๋ยวจะฝังให้มาฝังด้วยกันฝังแม่นางหลีเพ้งไว้ที่มองโกลเจอเปปล่อยให้ก๊วยเจ๋งเนี่ยเดินทางกลับแต่ปรากฏว่าก๊วยเจ๋งบอกไม่ได้หรอกถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยท่านข่านนะต้องลงโทษอาจารย์แน่เลย แล้วทหารต่างๆพวกนี้นะที่ติดตามมาเนี่ยคงต้องโดนโทษหนักขอกลับไปรับโทษดีกว่าพวกทหารกลุ่มนี้นะครับเป็นทหารกลุ่มที่ก๊วยเจ๋งเนี่ยนำทัพตอนตีเมืองสมคารครับรู้จิตใจรู้ถึงน้ำใจของก๊วยเจ๋งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สนใจกับพวกการลงโทษนะสำนึกบุญคุณในก๊วยเจ๋งครับแล้วก็เห็นใจก๊วยเจ๋งเป็นอย่างมากเพราะนั้นเนี่ยกองทหารทั้งกองนะครับยอม โดนเจงกิสข่านทำโทษนะเพื่อปล่อยให้ก๊วยเจ๋งไปก๊วยเจ๋งนี่ซาบซึ้งมากเลยแล้วก็ล่ำลาพี่น้องชาวมองโกลพี่น้องทหารทั้งหมดครับเดินทางกลับสู่ภาคกลางปรากฏว่าเมื่อมาถึงเนี่ยภาคกลางแล้วเนี่ยก๊วยเจ๋งมานั่งคิดต่างๆนานาเลยครับว่าถ้าตัวเองไม่มีวิทยายุทธแล้วเนี่ยมันจะดีกว่านี้ไม่น้อย อาศัยอยู่ในมองโกลไม่ต้องเป็นทหารมีชีวิตที่เรียบง่ายอยู่กับแม่แม่ก็ไม่ตายอยากจะลืมวิทยายุทธที่ฝึกมาทั้งหมดนะรู้สึกว่าฝึกวิทยายุทธไปก็มีแต่เรื่องฆ่าฟันฟันปรากฏเดินทางมาถึงภาคกลางไปเจอกับชิวชูกีครับนักพจน์ชิวชูกีของเรา ก็เล่าเหตุการณ์ที่แม่ตายแล้วก็เล่าถึงความคิดของตัวเองนะคะนี้ให้ฟังชิวชูกีเนี่ยพยายามจะบอกก๊วยเจ๋งนะครับว่า น้ำเนี่ยมันมีประโยชน์สามารถลอยเรือได้แต่ก็สามารถจมเรือได้เหมือนกัน แล้วแต่ผู้ที่จะใช้งานมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เราเราทำตัวไงก็ได้นะครับให้มันเป็นประโยชน์ก็ได้เป็นโทษก็ได้อยู่ที่เราแต่ก๊วยเจ๋งก็มีความรู้สึกว่าถ้าไม่มีซะเลยเนี่ยมันก็ไม่ต้องเลือกไงมันก็จะสุขสงบคิวชุกีบอกว่าเอางี้กะกำลังเดินทางขึ้นหัวซัวเขาหัวซัวครับเพราะว่ากำลังจะมีงานประลองชุมนุมกระบี่ครั้งที่2ครับที่หัวซัวก็เลยชวนก๊วยเจ๋งไปด้วยก๊วยเจ๋งบอกไม่ไปไม่อยากไปไม่อยากจะไปยุ่งกับพวกยุทธภพอะไรอีกแล้วคิวชุกีพูดมาคำหนึ่งครับคิวชุกีบอกว่ามีคนคนหนึ่งสามารถช่วยได้คนคนนี้สามารถลืมวิชาที่ฝึกออกมาได้ครับคนคนนั้นคือจิวแปะทงคิวชุกีบอกว่าลองไปถามจิวแปะทงไหมล่ะว่า ทำยังไงถึงลืมวิชาที่คัมภีร์เก้าอิมได้ก๊วยเจ๋งก็เห็นดีด้วยครับเพราะว่าเชื่อว่าจิวแปะทงสามารถลืมคัมภีร์เก้าอิมได้จริงเพราะนั้นก็เลยยอมติดตามคิวชุกีขึ้นไปที่เขาหัวสัวครับในระหว่างทางครับก๊วยเจ๋งกับคิวชุกีเนี่ยไปเจอกับกลุ่มของเนี่ยจิ๋วองครับคือเจ้าของงูที่ก๊วยเจ๋งเคยไปกัดตายใช่ไหม เขาก็มาทวงก็เลยมาต่อสู้กับคิวชุกีแต่ก๊วยเจ๋งเนี่ยกลับนั่งดูเฉยๆครับไม่อยากจะแบบต่อสู้กับใครอีกแล้วอ่ะนั่งนิ่งๆเลยเนี่ยจิ๋วองเห็นว่าเป็นโอกาสดีก็เข้าไปถามก๊วยเจ๋งว่าทำไมไม่ไปช่วยคิวชุกีล่ะก๊วยเจ๋งบอกไม่อยากสู้กับใครแล้วไม่อยากฆ่าใครไม่อยากทำร้ายใครเนี่ยจิ๋วองบอกงั้น ขอดูดเลือดได้ป่ะขอดูดเลือดเถอะเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆละก็จะไม่ใช้แล้วไม่ใช่หรอไม่อยากใช้กำลังภายในเลยก็ขอเลือดแล้วกันจะได้เป็นประโยชน์เนี่ยจิองเนี่ยก็เลยกระโดดมางับที่คอก๊วยเจ๋งครับกัดเข้าไปคำเบ้อเร่อเลยก๊วยเจ๋งเจ็บมากรู้สึกแบบเจ็บอะแล้วมาอัตโนมัติป้องกันตัวเองครับซัดฝ่ามือใส่เนี่ยจิองครับกระเด็นตกหน้าผาตายไปเลยครับก๊วยเจ๋งก็กลุ้มใจอะหลังจากที่แบบพลั้งมือฆ่าเนี่ยจือองไปทำให้เนี่ยจือองตกหน้าผาเนี่ยก็รู้สึกว่าวิทยายุทธ มันแย่ซะเหลือเกินไม่อยากยุ่งเกี่ยวแล้วถึงตรงนี้ก็ยังไม่ช่วยคิวชุกีนะก็ยังจมปลักอยู่กับความคิดตัวเองในระหว่างนั้นครับเนื่องจากว่ามันเป็นวันที่ใกล้งานประลอง ชุมนุมกระบี่อาเวงฮงโผล่มาครับท่าทางแบบตีลังกาเอามือเดินแทนขาใช้มือทำทุกอย่างแทนขากับหัวกับหางก็เจ๋งเห็นประหลาดประหลาดก็เลยติดตามอาเวงฮงไป ถึงถ้ำแห่งหนึ่งอาเวงฮงก็ตะโกนถามไปในถ้ำว่าท่อนต่อไปแปลว่าอะไรแปลให้ได้หรือยังเสียงจากในถ้ำมานะครับบอกว่าประมาณว่าท่านโง่งมเกินไปเลยไม่เข้าใจแล้วมั้งต้องให้พูดอีกกี่รอบเสียงที่ออกมาเนี่ยเป็นเสียงอึ้งยงครับโหก๊วยเจ๋งดีใจมากเลยอึ้งยงยังไม่ตายแท้ยังไม่ตายนี่เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบไปช่วยดีกว่าทีนี้เนี่ยเมื่อก๊วยเจ๋งนี่คือก็สามารถที่จะไปช่วยอึ้งยงได้เพราะว่าอาเอ็งฮงเนี่ยพอโดนอึ้งยงพูดอย่างนั้นก็เลยแยกตัวออกไปฝึกต่างหากใช่ไหมก็แอบหนีออกมาแอบหนีอึ้งยงก็งอนไม่รู้จักใครก๊วยเจ๋งไม่รู้จักเพราะงอนตั้งแต่เรื่องที่แบบว่าไม่ยอมไปถอนมั่นใช่ไหม อยากเป็นราชบุตรเขยสินู่นนี่นั่นก๊วยเจ๋งก็เลยแบบง้อเท่าไหร่อึ้งยงก็ไม่คืนดีครับก๊วยเจ๋งตัดสินใจกระโดดหน้าผาครับอึ้งยงก็เลยแบบไปกอดไปเกาะไว้ว่าโอ้แหมน้อยใจ ไปได้ก็แค่นั้นเองไม่รู้ว่าพี่ก๊วยเจ๋งจะใจน้อยอย่างนี้ก็ล้อเล่นอ่ะทั้งสองคนพอปรับความเข้าใจเข้ากันหนุ่มกันหนึ่งอย่างบอกไงอย่างที่บอกว่ามันเป็น ชุมนุมวิจารณ์กระบี่ใช่ไหม คราวนี้จิวแป๊ะทงโผล่มาครับจิวแป๊ะทงโผล่มาเนี่ยเพื่อที่จะช่วยคิวชูกีครับเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเขาใช่ไหมทุกคนก็แห่กันมาเห็นคิวชูกีต่อสู้กับลูกสมุนของเอี้ยคังที่เหลือเนี่ยก็เข้าไปช่วยเมื่อกำลาบไอ้พวกลูกสมุนเสร็จแล้วเนี่ยจิวแป๊ะทงครับปั้นขี้ไคลให้ไอ้พวกลูกสมุนพวกนี้กินบอกว่าเป็นยาพิษแล้วก็เอายาพิษจริงๆอ่ะของไอ้ลูกสมุนเอี้ยคังมาเนี่ยผสมไอ้ขี้ไคลเนี่ยแล้วให้มันกินไปแล้วก็บอกคิวชูกีว่าให้ควบคุมตัวไอ้พวกเนี้ยไปอยู่ที่ช่วงจิงกาใน20 ปีแล้วค่อยทยอยให้ยาถอนพิษมาละกันคิวชูกีก็เลยเดินทางพาไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกลูกสมุนเนี่ยไปอบรมบ่มนิสัยกันที่ช่วงจิงกาเมื่อจิวแป๊ะทงมาเรียบร้อยเนี่ยจิวแป๊ะทงไม่ได้กะจะมาประลองอะไรมากมายหรอกนะหนีคนคนหนึ่งมาครับจิวแป๊ะทงหนีคิ้วโชยิมมาเพราะว่าอึ้งย้งเนี่ยเคยบอกว่า ให้ไปฆ่าหรือให้ไปจับตัวคิวโชยิมตั้งแต่ตอนที่สมัยก๊วยเจ๋งเนี่ยอยู่กับอาวิงคงใช่ไหมที่ทั้งหมดเนี่ยมาสู้กันในบ้านมืดๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจิวแป๊ะทงเนี่ยหนีมาแต่ตอนนั้นครับเพราะคิวโชยิมเนี่ยพกงูติดตัวแล้วเอาชอบเอางูอ่ะมาหลอกจิวแป๊ะทงอ่ะจิวแป๊ะทงนั่นก็กลัวงูสุดในชีวิตเลยนะก็เลยต้องแหกต้องหนีมาในระหว่างนั้นครับอิเต็งใต้สื่อก็โผล่มาเอ็งโกก็โผล่มาให้จิวแป๊ะทงเนี่ยฆ่าไอ้คิวโชยิมให้ได้เพราะบอกว่าที่แท้ไอ้คิวโชยิมเนี่ยแหละเป็นคนที่ทำร้ายลูกเพราะฉะนั้นลูกของจิวแป๊ะทงก็ตายลงไปเอ็งโกก็บอกว่าจิวแป๊ะทงมีลูกจิวแป๊ะทงก็แล้วยังไงจะให้ทำอะไรให้ฆ่าคิวโชยิมไหมอิเต็งไต้ซือก็มาขอไว้คิวโชยิมเนี่ยก็รู้สึกว่าทุกคนอยากจะฆ่าตัวเองเสียเหลือเกินก็เลยบอกว่าในแผ่นดินเนี่ยมีใครที่ไม่เคยฆ่าคนมั้งใครที่มีคุณสมบัติที่จะพอที่จะฆ่าข้าได้มั้งอิเต็งไต้ซือเนี่ยถึงมันจะเป็นพระนะครับยังเคยนึกเลยครับว่าเพราะกิเลสของตัวเองเนี่ยเพราะความโกรธของตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ยอมรักษาลูกของจิวแป๊ะทงลูกของเองโกเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยต้องตายเนี่ยก็รู้สึกเป็นความผิดเพราะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกละอายใจที่จะฆ่าคิวโชยิมเพราะคิวโชยิมพูดแบบนั้นปรากฏว่ามีอยู่คนหนึ่งครับโผล่มาตอนนี้ฝีมือนี่แทบจะสมบูรณ์แล้วครับคนนี้คืออั้งชิกงครับ อั้งชิกงกระโดดมาแล้วบอกว่าข้าเนี่ยฆ่าเจ้าได้แน่คิวโชยิมเพราะข้าอั้งชิกงไม่เคยฆ่าคนดีมาก่อนทุกคนที่ฆ่าข้า100 กว่าคนเป็นคนเลวทั้งสิ้นอั้งชิกงสั่งสอนคิวโชยิมครับว่าประมุขเสี่ยงกวนของประมุขคนเดิมคนเก่าเนี่ยของพรรคฝ่ามือเหล็กเนี่ย ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รักชาติและจงรักภักดีนะครับเพราะว่าประมุขเสี่ยงกวนของพรรคฝ่ามือเหล็กเนี่ย เป็นคนลอบเข้าไปในวังนะฮะแล้วก็ไปเอาคัมภีร์ของงักคุยเนี่ยมาซ่อนไว้ที่เขาฝ่ามือเหล็กนะครับเพราะว่าคัมภีร์ของงักคุยเนี่ยถ้าอยู่ในวังเนี่ยในวังหลวงเนี่ยไม่มีขุนนางคนไหนสนใจครับมันจะไม่มีประโยชน์เพราะนั้นเนี่ยจะเก็บมาไว้เนี่ยเพื่อที่จะ ให้คนรุ่นหลังต่อไปเนี่ยสามารถที่จะเอาคัมภีร์เนี่ยเมื่อผู้มีบุญนะผู้มีวาสนาเนี่ยได้เอาไปช่วยเหลือประเทศชาติทำถึงขนาดนั้นนะทำไมคิ้วโชยยิ้มเนี่ยถึงทรยศอาจารย์ได้ขนาดนี้ถึงทำตัวเป็นคนขายชาติขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าเนี่ยสามารถสังหารเจ้าได้ข้ามีคุณธรรมมากพอคิ้วโชยยิ้มฟังถึงอังคิกงอบรมนะครับไม่ได้ขอร้องชีวิตเลยนะกะขอให้ฆ่าด้วยครับเพราะว่าคิ้วโชยยิ้มตอนนี้นะสำนึกผิดแล้วละอายต่อบาปนะครับขออิดเต็งใต้ซือบวชตรงนั้นเลยนะครับอิดเต็งใต้ซือนี่แบบยินดีมากที่จะเห็นคนคนหนึ่งที่กลับใจเพราะฉะนั้นเนี่ยอิดเต็งใต้ซือเนี่ยละทางโลกแล้วก็ไม่ได้หวังที่จะมาชิงดีชิงเด่นในงานประลองนี้ก็เลยนำคิ้วโชยยิ้มกับศิษย์ทั้ง4ออกจากเขาหัวสัวไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยจิวไปทงเอ็งโกใช่ไหมทีนี้จิวไปทงเนี่ยเจอเอ็งโกเข้าเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกครับคือคนมาละอายแหละแล้วมันหนีมานานนะก็หนีตัดสินใจหนีต่อครับเอ็งโกก็รักจิวแป๊ทงอ่ะอยากให้มาอยู่ด้วยกันอ่ะก็ตามจิวแป๊ทงไปครับจิวแป๊ทงก็หนีหัวฟาดหัวเหวี่ยงก็หนีกันไปเลยทีนี้เหลือใครบ้างอ่ะอั้งชิกงตอนนี้ฝีมือโอเคแล้วนะเริ่มโอเคแล้วเหลือก๊วยเจ๋งเหลืออึ้งยงจังหวะที่อั้งชิกงสั่งสอนคิ้วโชยยิมเนี่ยมันมีเรื่องคุณธรรมว่าไม่เคยฆ่าคนดีไงและไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยทำให้ก๊วยเจ๋งคิดได้ไงว่าวิทยายุทธตัวเองเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยคนได้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีทำให้ก๊วยเจ๋งคิดได้ครับจังหวะนั้นอาเวียงคงเนี่ยตามหาอึ้งยงมาถึงเห็นอั้งชิกงอยู่ก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็งานประลองแล้วเพราะนั้นเนี่ยซัดกันตอนนี้มันก็ไม่แปลกนะเพราะนั้นก็เลยต่อสู้กับอั้งชิกงแต่ด้วยความที่อาวิงคงเนี่ยสับสนกับวิชาที่ตัวเองฝึกมาเพราะโดนอึ้งยงเนี่ยปั่นมาตลอดก็เลยมีลมปราณติดขัดนู่นนี่บ้างในบางจังหวะนะอั้งชิกงก็เป็นยอดฝีมือที่ประสบการณ์สูงเพราะนั้นก็จะไม่พลาดโอกาสอีกต่อไปแล้วนะมีบทเรียนเพราะนั้นจังหวะที่อาวิงคงพลาดเนี่ยอั้งชิกงเนี่ยเอาไม้เท้าเนี่ย ตีกำหม่อมเลยอ่ะแสกหน้าผากกลางหัวอาวิงฮงเลยครับคือมันก็เป็นจุดสำคัญใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยอาวิงฮงเนี่ยถึงกับช็อกอ่ะแบบร่างกายช็อกเลยหลังจากนั้นก็เพ้อว่าเอ๊ะตกลงยังไงข้าเป็นใครยังไงเอ๊ะมันต้องไปฝึกต่อใช่ไหมสงสัยยังไม่เก่งพอ งงอ๋อไม่รู้ละอะไรเงี้ยโดดหายไปครับเพราะว่ากำลังภายในตาลปัตรเนี่ยมันก็ไม่รู้จะสำเร็จได้หรือเปล่านะฮะก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะไม่ไรยังไม่ชนะหนีก่อนเดี๋ยวค่อยฝึกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสู้ใหม่ทีนี้เนี่ยเมื่อทั้งหมดเนี่ยมาเจอกันปรากฏว่าคราวนี้อึ้งยซื้อก็มาด้วยครับว่าไหนๆก็นัดชุมนุมกระบี่ใช่ไหมอึ้งยงก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่าก็อิเต็งก็ไม่อยู่จิวแป๊ะทงก็ไม่อยู่อาเวงฮงก็ไม่รู้ไปไหนแล้ว ก็เหลือแค่ยาจกอุดรอังชิกงกับมารบุรพาสองคนจะไปแย่งชิงอะไรทีนี้มีพี่ก๊วยเจ๋งเนี่ยทำไงดี พี่ก๊วยเจ๋งลองหน่อยไหมลองประลองหน่อยไหมก๊วยเจ๋งก็ไม่อยากจะสู้อะไรหรอกทีนี้ก็เลยอึ้งย้งก็ยุส่งแหละก็ว่าอ่ะเอาไงดีจะสู้กันยังไงอึ้งเยซือมาใหม่ๆสดๆจะมาเจอกับอั้งชิกงซึ่งไปสู้กับอาวิงฮงมาแล้วมันก็มีความได้เปรียบเสียเปรียบไม่เอาก็ให้สู้กับก๊วยเจ๋งแล้วกันก๊วยเจ๋งเนี่ยเนื่องจากเป็นผู้เยาว์กว่าใช่ไหมก็ต้องสู้กับยังสดอยู่ก็สู้กับอึ้งเยซือก่อน แล้วค่อยกลับมาสู้กับอั้งชิกงเพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างจะได้สู้กันมาแล้วคนละหนึ่งศึกแต่ว่าผู้เยาว์เนี่ยมันจะเอาชนะจอมยุทธระดับนั้นเนี่ยมันคงจะยากแต่จอมยุทธขนาดนั้นเนี่ยถ้าชนะก๊วยเจ๋งได้ไม่ถึง300กระบวนท่าเนี่ยจะว่ายังไงอึ้งเยซือกับอั้งชิกงก็บอกว่าถ้าก๊วยเจ๋งสามารถรับได้ถึง300กระบวนท่าเนี่ยก็ถือว่าฝีมือเนี่ยไม่ได้ห่างเท่าไหร่นะก็ถือว่าก๊วยเจ๋งชนะแล้วกันให้ก๊วยเจ๋งเป็นหนึ่งในแผ่นดินก็เลยทำการต่อสู้ครับอึ้งเยซือเนี่ยใช้เพลงขลุ่ยใช้วิชานู่นนี่นั่นน่ะต่างๆนานาเนี่ย ต่อสู้กับก๊วยเจ๋งเนี่ยที่แบบสดๆเลยเอาจริงเอาก๊วยเจ๋งไม่ลงจริงนะเพราะตอนแรกเนี่ยกะจะต่อให้นะรับแค่ใช้วิชาแค่ประมาณ 60-70% เนี่ยพอ100กระบวนท่าหลังเนี่ยเอาก๊วยเจ๋งแทบไม่อยู่อ่ะคือไม่ไหวแล้วอ่ะครบ300กระบวนท่าอึ้งเยซือเอาชนะก๊วยเจ๋งไม่ได้ครับก๊วยเจ๋งสามารถยันอึ้งเยซือได้นานขนาดนั้นชนะไปหนึ่งเหลืออั้งชิกงคราวนี้อั้งชิกงเนี่ยบอกก๊วยเจ๋งบอกว่าถ้าก๊วยเจ๋งใช้18ฝ่ามือปราบมังกรเนี่ยมาสู้กับตัวเองเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ลูกศิษย์จะมาชนะอาจารย์ได้ไงก็เลยให้ก๊วยเจ๋งใช้เพลงกระบี่ครับแต่ส่วนตัวเองก็ใช้ไม้เท้าตีสุนัขก๊วยเจ๋งก็เลยเอาขลุ่ยของอึ้งเยซือแทนกระบี่มาต่อสู้ก๊วยเจ๋งมีอาจารย์คนหนึ่งครับในเจ็ดประหลาดกลางน้ำเนี่ยก็คืออาจารย์คนที่7เป็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือได้รับฉายาหรือว่าฝึกวิชามาเนี่ยคือกระบี่แคว้นเวียดคือกระบี่แคว้นเวียดเนี่ยถ้าศึกษามาเนี่ยมันจะสืบทอดมาจากนิยายเรื่องอื่นๆนะครับซึ่งว่าเป็นเพลงกระบี่ที่ไวมากแล้วก็เป็นเพลงกระบี่ที่ดีมากๆเพลงหนึ่งอ่ะแล้วก๊วยเจ๋งเนี่ยหลังจากต่อสู้กับอาวิงฮงมานานเนี่ยทำให้มีการฝึกฝนในทักษะอาวุธหลายๆอย่างเนี่ยทำให้เพลงกระบี่ก็ไม่เลวปรากฏว่า300กระบวนครับอั้งชิกงก็ไม่สามารถจะเอาชนะก๊วยเจ๋งได้อย่างราบคาบนะครับก๊วยเจ๋งสามารถยื้อได้ถึง300กระบวนเพราะฉะนั้นเนี่ยก๊วยเจ๋งก็เลยกลายเป็นจอมยุทธหนึ่งในแผ่นดินตอนนั้นหลังจากนั้นเนี่ยอาวิงฮงโผล่มาครับใครจะเป็นจอมยุทธหนึ่งในแผ่นดินไม่ได้ครับนอกจากข้าอาวิงฮงเข้ามาต่อสู้ครับกับก๊วยเจ๋งไม่พอครับอั้งชิกงเข้ามาช่วยอึ้งเอียซือก็มาช่วย3 รุม 1ครับเอาอาวิงฮงไม่ลงจนอึ้งย้งเนี่ยเห็นความผิดปกติบางอย่างของอาวิงฮงเนี่ยก็เลยตะโกนหรือว่าพูดออกไปเพื่อที่จะทำลายสมาธิประมาณว่าอาวิงฮงเนี่ยเคยสัญญาอย่างงู้นอย่างนี้ไว้นะไม่เคยทำได้เลยเป็นคนไม่ดีตบัดสัตว์ก็มีอะไรกับพี่สะใภ้ตัวเองเกิดเอาเอียงเขกมาเป็นลูกซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะเอาเอียงเขกเนี่ยสรุปแล้วเป็นลูกของอาวิงฮงนะครับซึ่งอาวิงฮงเนี่ยลอบเป็นชู้กับพี่สะใภ้ตัวเองนะครับก็เลยทำให้มีอาวิงเขกออกแล้วพอตายไปเนี่ยอาวิงฮงก็แบบพอเจออึ้งย้งแบบพูดอย่างเงี้ยอาวิงฮงก็เสียสมาธิครับเสียสมาธิ ไม่พอยังโดนอั้งชิดกงเนี่ยเอาไม้เท้าตีแสกหน้าตีแสกกระหม่อมเนี่ยที่แบบมันก็แรงมากเพี้ยนเพี้ยนไปหมดเลยอาวิงฮงพูดมาคำว่าข้าเป็นใครอึ้งยงบอกก็ไม่รู้แต่เพียงแต่ว่าคนที่เก่งที่สุดในแผ่นดินคือไม่ใช่เจ้าอะแต่เป็นอาวิงฮงรู้จักเปล่าอาวิงฮงอาวิงฮงเนี่ยได้ยินอ้าวแล้วใครอาวิงฮงอะตกลงใครเป็นอาวิงฮงข้าหรือเปล่ามองซ้ายมองขวาเห็นเงาตัวเองครับดำๆที่พื้นอึ้งยงบอกนั่นไงนั่นไงอาวิงฮงอยู่นั่นตามเจ้าไปแล้วตัวอาวิงฮงเองเนี่ยเห็นเงาพยายามกระโดดหลบหนีไอ้เงาก็กระโดดตามฟาดฝ่ามือไปไอ้เงาก็ฟาดโต้กลับมาในเงาก็เห็นกันอยู่อย่างนั้นอาวิงฮงก็เพี้ยนบ้าไปเลยครับแล้วก็สงสัยตลอดเวลาถามตลอดว่าข้าเป็นใครข้าเป็นใครอย่าตามมานะแล้วก็กระโดดหายไปลงจากเขาหัวสัวหายสาบสูญไปเลยอั้งชิดกงเนี่ยรู้สึกสงสารนะคนที่เป็นแบบจอมคนในแผ่นดินแล้วอยู่ๆต้องมีบั้นปลายแบบนี้หลังจากนั้นครับมีเสียงอินทรีขาวเนี่ยร้องอยู่บนฟ้าก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงก็เลยเรียกลงมาปรากฏว่าอินทรีขาวเนี่ยถูกผูกจดหมายมาครับเป็นจดหมายจากวาเจงครับมีข้อความว่าเจงกิสข่านเนี่ยกำลังยกทัพลงมานะครับที่จะมาตีเมืองซองแล้วก็ตัวเองเนี่ยรู้สึกเสียใจนะครับที่เป็นสาเหตุหรือเป็นต้นเหตุในการตายของนางหลี่เพ้งหรือแม่ของก๊วยเจ๋งเนี่ย ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่อยู่แล้วที่ค่ายของเจงกิสข่านจะไปอยู่ที่เมืองต่างๆที่เจงกิสข่านยึดมาแล้วแล้วก็ส่งลูกไปปกครองก็จะไปอยู่กับพี่ชายอะไรประมาณนี้ก็คงจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก๊วยเจ๋งถึงตรงนี้ก็ถึงเพิ่งทราบครับว่าคนที่เอาข่าวว่าตัวเองเนี่ยกับแม่เนี่ย แกะจดหมายแล้วก็กำลังจะหนีออกจากค่ายทหารเนี่ยก็คือวาเจงครับในใจก็รู้สึกอโหสิให้นะเพราะยังไงอะแม่ก็ตายไปแล้วแล้วก็ รักวาเจงเนี่ยเหมือนน้องสาวมันก็ผ่านไปแล้วก็อภัยให้กันก๊วยเจ๋งปรึกษากับอั้งชิกงและอึ้งยะซือเขาว่าจะทำไงกับข่าวนี้ดีครับก๊วยเจ๋งก็ อึ้งยะซือก็เลยบอกว่ายังไงเนี่ยก็ต้องเนี่ยเดินทางไปแจ้งที่เมืองเซียงเอียงก่อนเมืองเซียงเอียงหรือเมืองเซียงหยางนะที่เป็นหน้าด่านระหว่างเมืองซ่งกับมองโกลเนี่ย ไปเตือนขุนนางให้ปกป้องประเทศอย่าให้บุกรุกเข้ามาได้นะครับถ้าเกิดเจ้าเมืองหรือว่าขุนนางที่รับผิดชอบเนี่ยไม่ทำการปกป้องหรือว่าเห็นแก่เงินทองแล้วก็ไม่เห็นแก่แผ่นดินเนี่ยก็ให้ก๊วยเจ๋งฆ่าซะแล้วก็บงการทหารเป็นแม่ทัพแทนเป็นเจ้าเมืองแทนหลังจากที่ก๊วยเจ๋งและอึ้งยงเนี่ยได้รับข่าวว่าทางมองโกลเนี่ยจะมาบุกที่ต้าซองนะครับก็เลยลงจากเขาหัวซัวเนี่ยเพื่อมุ่งหน้าไปแจ้งข่าวนี้ที่เมืองเซียงเอียงหรือเมืองเซียงหยางระหว่างทางเนี่ยก็ไปเจอกับมกเนียมชื้อครับคือทั้งก๊วยเจ๋งและมกเนียมชื้อเนี่ยไม่ได้เจอกันก็ร่วมประมาณ2ปีนะคราวที่แล้วเนี่ยก็เลยแต่คราวนี้เจอกันเนี่ยปรากฏว่ามกเนียมชื้อมีลูกชายครับลูกชายก็อายุประมาณ2ขวบได้ก๊วยเจ๋งอึ้งยงก็เลยไปพักกันอยู่ที่บ้านมกเนียมชื้อคืนหนึ่งมกเนียมชื้อตอนนี้นะครับมีอาชีพทอผ้าขายเลี้ยงลูกไปวันๆนะฮะดีที่ว่าเด็กคนนี้ก็มีความเฉลียวฉลาดนะเลี้ยงง่ายไม่ ทำความวุ่นวายให้แม่มกเนียมชื้อก็ชมแล้วก็ระหว่างคุยสารทุกข์สุขดิบกันเนี่ยก๊วยเจ๋งก็เลยเล่าให้ฟังว่าเอี้ยคังเนี่ยตายแล้วนะโอ้มกเนียมชื้อเสียใจมากครับแต่ก็ไม่ได้เล่าสาเหตุนะว่าเพราะว่าเอี้ยคังเนี่ยมาฟาดฝ่ามือใส่อึ้งยงและโดนพิษของเอายหงตายก็แค่บอกว่าก็ตายแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยมกเนียมชื้อก็เสียใจแต่ทีนี้เนี่ยก่อนจะไปเนี่ยก็เลยให้ก๊วยเจ๋งเนี่ยรบกวนก๊วยเจ๋งช่วยตั้งชื่อให้เด็กผู้ชายคนนี้หน่อยก็ลูกของเอี้ยคังใช่ไหมก๊วยเจ๋งก็นึกถึงความสัมพันธ์ของตัวเองที่เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเอี้ยคังเนี่ยแล้วเอี้ยคังเนี่ยประพฤติตนไม่ถูกไม่ต้องและตัวเองเป็นพี่เนี่ยไม่ตักเตือนหรือไม่โน้มน้าวให้กลับใจอย่างเต็มที่ก็มีความเสียใจกับน้องร่วมสาบานก็เลยตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่าเอี้ยก้วยครับ แล้วก็มีชื่อรองอีกนะคนจีนก็มีชื่อแล้วก็มีชื่อรองไปเรื่อยชื่อรองเนี่ยมีความหมายว่าให้แก้ไขในสิ่งผิดนะครับก็ถือเป็นชื่อที่ดีมกชื่อบอกว่าชื่อดีชื่อดีเลยพอรุ่งขึ้นเนี่ยก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงก็เดินทางไปเมืองเซียงเอียงหรือเมืองเซียงหยางต่อไป ส่วนมกเนียมชื้อเนี่ยก็ย้อนกลับไปที่ศาลเจ้าทวนเหล็กไปเคารพศพของเอี้ยคังนะครับเมื่อก๊วยเจ๋งกับอึ้งยงเนี่ยไปถึงแล้วครับขุนนางที่ปกครองเมืองนี้เป็นแบบที่อึ้งซือคาดไว้จริงครับคือเป็นคนขี้ขลาดนะครับแล้วก็ รีดนาทาเลนไม่สนใจการทหารก๊วยเจ๋งก็พยายามที่จะบอกว่ามองโกลจะบุกก็ไม่เชื่อจนก๊วยเจ๋งอ่ะต้องปลอมตัวเป็นคนเดินสารราชโองการจากฮ่องเต้มาเลยว่าเนี่ยจะต้อง แต่งตั้งทัพนะไปสกัดต้านทานมองโกลไว้ไม่ให้เข้าเมืองเซียงเอียงให้ได้ทหารเนี่ยอยู่ไกลใช่ไหมจากเมืองหลวงเนี่ยทหารชั้นผู้น้อยเขาก็เชื่อแล้วก็คือเขาก็ไม่เห็นด้วยกับเจ้าเมืองคนปัจจุบันน่ะที่มีความแบบขี้ขลาดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเชื่อฟังก๊วยเจ๋งว่าเป็นตัวแทนจากฮ่องเต้มาแล้วก็ติดตามก๊วยเจ๋งเนี่ยป้องกันเมืองนะครับปรากฏว่ากองทัพที่ยกมาเนี่ยก็คือกองทัพของเซหลุยครับพี่น้องร่วมสาบานของก๊วยเจ๋งที่สนิทกันมากเนี่ยทำให้ก๊วยเจ๋งเนี่ยคิดไม่ตกว่าจะทำไงถึงจะชนะได้เพราะเซหลุยเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยรบอยู่ในทัพเดียวก๊วยเจ๋งใช่ไหมก็รู้กลยุทธ์พอสมควรทางเดียวที่จะพอที่จะชนะศึกครั้งนี้ได้ครับอึ้งยงบอกเลยว่าต้องไปฆ่าเซหลุยครับก๊วยเจ๋งเห็นกับแผ่นดินบ้านเมืองนะครับคืนนั้นใส่ชุดดำไปกับอึ้งยงครับแอบไปในค่ายทหารของเซหลุยกะจะฆ่าเซหลุยให้ตายในคืนนี้เลยระหว่างที่กำลังแอบฟังอยู่นอกกระโจมของเซหลุยเนี่ยปรากฏว่ามีทหารขี่ม้ามาครับเข้ามาแจ้งข่าวกับเซหลุยครับว่าท่านข่านเจงกิสข่านป่วยหนักครับต้องการพบเซหลุยมากและถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากเจอก๊วยเจ๋งด้วยก๊วยเจ๋งอยู่นอกกระโจมครับเอามีดกรีดผ้ากระโจมแล้วบุกเข้าไปเลยบอกว่าข้าอยู่นี่แล้วเซหลุยเราไปหาท่านข่านกันก๊วยเจ๋งกับเซหลุยก็เลยเดินทางกลับมองโกลครับไปหาเจงกิสข่านเจงกิสข่านเนี่ยอยากเจอก๊วยเจ๋งมากเพราะว่ามีความเขาเรียกอะไรคาใจในความคิดความอ่านของก๊วยเจ๋งก็เลยชวนก๊วยเจ๋งเนี่ยออกไปที่ทุ่งหญ้าขี่ม้าไปกันบนทุ่งในทุ่งหญ้านั้นมันบนฟ้ามันก็มีอินทรีนะมีเหยี่ยวบินอยู่ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยใครๆเนี่ยที่เคยเล่ามาว่าชาวมองโกลเนี่ยเขาก็ ยิงเหยี่ยวอะไรกันเป็นว่าเล่นอยู่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยท่านข่านเนี่ยอยู่ๆก็หยิบธนูขึ้นมาครับแล้วก็เล็งไปที่เหยี่ยวก๊วยเจ๋งก็ทัดทานไปว่ามันไม่ได้ทำอะไรอ่ะจะไปยิงมันทำไมท่านข่านก็ไม่ฟังครับเหนี่ยวธนูแล้วก็ยิงธนูออกไปปรากฏว่าลูกธนูนะมันหมดแรงไม่ถึงตัวอินทรีครับเจงกิสข่านตระหนักรู้ดีเลยครับว่าตัวเองอ่ะแก่ไปมากถามก๊วยเจ๋งว่ามันไม่ดีเหรอที่เราเป็นข่านที่รวบรวมแผ่นดินมองโกลได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ชั่วชีวิตเนี้ยจะมีใครที่ยิ่งใหญ่เท่าเราอีกไหมก๊วยเจ๋งก็บอกว่าท่านข่านเนี่ยชนะศึกมาตีกินแผ่นดินมาเนี่ยใหญ่มากกว่าจักรพรรดิกว่าฮ่องเต้อีกหลายองค์ในประวัติศาสตร์ไม่มีใครเคยทำได้เท่าเจงกิสข่านแต่ขอถามนะว่ามันแลกมาด้วยอะไรมันแลกมาด้วยความตายแลกมาด้วยความเป็นม่ายความกำพร้าชีวิตคนไม่รู้กี่หมื่นกี่พันกี่แสนคนแล้วก็ถามท่านข่านกลับว่ามีพื้นที่ใหญ่โตขนาดนี้ครอบครองขนาดนี้ตอนตายเนี่ยต้องการพื้นที่แค่ไหนฝังศพ เจงกิสข่านทำมือได้แค่ว่ามันก็ใหญ่กว่าตัวแค่นี้เองอะ ก๊วยเจ๋งก็บอกเราจะเอาอะไรไปมากมายครับท่านข่านก็จมอยู่กับความคิดนี้นะครับ จนคืนนั้นเจงกิสข่านก็ได้สวรรคตลงครับ เมื่อเจงกิสข่านเสียชีวิตหรือสวรรคตลงแล้วเนี่ยก๊วยเจ๋งก็เลยพาอึ้งย้งเดินทางกลับเกาะดอกท้อครับ เพราะว่าหลังจากเนี้ยก็ไม่มีกองทัพจากมองโกลเนี่ยที่จะมาบุกเซียงเอียงได้อีกนะครับเพราะว่าเจงกิสข่านสวรรคตก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในมองนะฮะกว่าที่มองโกลจะกลับมาลุกลานซ่งได้อีกทีเนี่ยก็จะเป็นสมัยของเอี้ยก้วยไปปลายแล้วแล้วก็เข้าสู่ ดาบมังกรหยกของเตียปอกกี้แล้ว หลังจากก๊วยเจ๋งและอึ้งย้งเดินทางกลับมาที่เกาะดอกท้อครับทั้งสองก็อยู่กันอย่างมีความสุข ครับเป็นอันว่าจบมังกรหยกภาคแรกนะครับภาคก๊วยเจ๋งกับอึ้งย้งลงในตอนนี้นะครับเป็นตอนที่15ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้แล้วก็เรื่องที่จะทำหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องฝากติดตามกันไว้ด้วยจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยผมก็ขอให้กดติดตามกด subscribe กันนะฮะกดไลค์กดแชร์อะไรเหมือนที่ใครๆก็ทำกันนะลองดูสักหน่อยนะครับแล้วก็เราก็มาเจอกันในเรื่องหน้าแล้วกัน สำหรับมังกรหยกตอนพิเศษต่างๆเนี่ยก็จะค่อยๆทยอยลงแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรหยกส่วนที่หายไปหรือว่าเป็นเกร็ดน้อย ต่างๆที่มีในหนังสือแล้วก็ในหนังไม่ได้บอกไว้ก็จะทำ แซมๆมาแล้วกันส่วนเรื่องหน้าเป็นอะไรคอยติดตามกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามตลอด15คลิปที่ยาวนานนี้ขอบคุณจริงๆครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ